สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปบ้าน เดินจากหน้าซอยนะครับ ดูได้เลย เวรกรรมแท้ๆ ครับ รถดันมาเสีย ก็เลยต้องเอาไปซ่อม ต้องถูกเดินเลย บ้านก็ดันไปสร้างอยู่ท้ายซอย ผมนี่เหนื่อยใจ ขอตัดคลิปหน่อยนะครับ ว้าว ดอกทานตะวันสวยจังเลย เจ้าของบ้านอยู่ไหมวะ จะได้เอาสักดอก ใช้ได้ไหมครับซอยผม แดดก็ร้อนนะครับวันนี้ผมว่า นั่นแหละ เหนื่อยเว้ย อีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว สู้ๆ ซอยของผมนะครับ ก็มีจำพวกเป็นหอพักนะครับ มันก็เยอะใช้ได้อยู่เลย เนี่ย บ้านคนรวย อีกนิดนึงแล้วนะครับ อีกนิดนึง อีกนิดเดียว ในที่สุดเราก็มาถึงจุดนี้ บ้านของเรา แจบ้าน ไอ้สัตว์เอ้ย เวรกรรม เนี่ย รถคันนี้แทบเสีย ผมก็เลยให้คนเอามาจอดเอาไว้ สำหรับวันนี้ผมขอลาเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ชมคลิปของผมครับ บ๊ายบายจ้า